สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับงานฝีมือง่ายๆโดย Yaijaa พาเพลิน วันนี้นะคะ Yaijaa จะมาชวนถักกระเป๋าค่ะ กระเป๋าทรงบักเก็ตนะคะ ทรงถังนั่นเอง ความจุนะคะ ให้ดูความจุนะคะ ใส่ไหมพรมได้ 2 3 4 นะคะ 5 6 7 ดูสิคะ ใส่ไหมพรมได้ตั้ง 7 กลุ่มค่ะ คิดดูนะคะ นี่นะคะ ความจุขนาดไหน ถ้าเพื่อนๆต้องการใบใหญ่ก็ขยายขนาดได้เลยค่ะ ด้วยรูปทรงนี้นะคะ ก็เพิ่มจำนวนโซ่ได้เลยมาดูอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ Yaijaa เลือกใช้เป็นตัวไหมพรมเส้นใหญ่นะคะ ขนาด 3 พายเส้นใหญ่ สีน้ำตาลเข้ม สีเขาเข้มค่ะ ก็เลยเบรกด้วยไหมเหลือบนะคะ โทนสีที่ใกล้เคียงนะคะ จับแมทกันดูแล้วโอเค ก็เลยมาจับแมทกันนะคะ เพราะใช้สีน้ำตาลนี้ล้วนๆ มันจะดูมืดไปทึบไปนะคะใช้เข็มหัวใหญ่นะคะ เข็มทองทิวลิปฝั่งเบอร์ 7/0 นะคะ มาเริ่มต้นค่ะ จับไหมเป็นคู่แบบนี้นะคะ แล้วก็คล้องไหมให้เป็นวงกลมค่ะ เป็นเลข 6 นะคะ เสร็จแล้วคว่ำหัวเข็มนะคะ เกี่ยวไหมเข้ามา แล้วถักโซ่ 2 โซ่ค่ะ โซ่ 2 นะคะโซ่ 2 นี้ไม่นับเป็นหลักนะคะ เสร็จแล้วถักลาย F นะคะ จำนวน 12F ค่ะ เมื่อเราถักมาได้ 12F แล้วนะคะ ก็ให้ทำการเลื่อนห่วงกับ F ที่ 1 นะคะ เลื่อนห่วงกับ F ที่ 1 ได้เลย เริ่มต้นแถวที่ 2 นะคะ ด้วยการถักโซ่ 2 เสร็จแล้วทำลาย F จำนวน 2 ครั้งลงบนหลักเดียวกันนะคะ อันนี้ลงบนหลักที่ 1 นะคะ ทำ F 2 ครั้งค่ะ เท่ากับเราทำ F ทั้งหมด 24 ครั้งนะคะ เมื่อถักเสร็จแถวที่ 2 จะต้องได้หลัก F จำนวน 24 หลักค่ะ เหมือนเดิมนะคะ จบแถวด้วยการเลื่อนห่วงกับ F หลักที่ 1 นะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่ 3 ค่ะ โซ่ 2 เสร็จแล้วทำลาย F นะคะ ในหลักที่ 1 นะคะ ทำ F นะคะ 1F ค่ะ หลักที่ 2 นะคะ ทำ 2F ค่ะ หลักที่ 2 ทำ F 2 ครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกัน ทำสลับแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 12 ชุดค่ะ ลาย F สลับกับ 2F นะคะ 12 ชุด เมื่อจบรอบในแถวที่ 3 แล้ว จำนวนหลักทั้งหมดจะต้องได้ 36 หลักนะคะ เริ่มต้นแถวที่ 4 ค่ะ โซ่ 2 เสร็จแล้วทำลาย F นะคะ หลักละ 1F ค่ะ 2 หลักนะคะ F แล้วก็ F นะคะ ในหลักที่ 2 ต่อไปหลักที่ 3 ทำ 2F นะคะ ในหลักเดียวกัน สำหรับหลักที่ 3 ทำ F จำนวน 2 ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ ลาย F F แล้วก็ 2F จำนวนทั้งหมด 12 ชุดนะคะ เมื่อเสร็จแล้วได้ 48 หลักค่ะ ต่อไปแถวที่ 5 นะคะ แถวที่ 5 ขึ้นต้นด้วยโซ่ 2 เสร็จแล้วทำลาย F ค่ะ ลงในหลักที่เป็นโซ่นี้นะคะ เสร็จแล้วให้ข้าม 1 หลักค่ะ ข้าม 1 หลักนะคะ แล้วทำลาย 2F ลงบนหลักถัดไป แถวนี้จะเริ่มต้นลายนะคะ 2 เมื่อได้ 2F แล้ว โซ่ 1 ค่ะ ถักโซ่ 1 เสร็จแล้วก็ทำ 2F ลงในหลักเดิมนะคะ 2F ลงในหลักเดิม เสร็จแล้วเราข้ามไป1หลักนะคะ แล้วก็ทำซ้ำค่ะ ทำซ้ำลายในวงเล็บปีกกาเลยนะคะ ก็คือทำขา F ไว้1ขานะคะ แล้วก็ข้าม1หลักแล้วก็ไปทำชุดลายที่เป็น 2F โซ่1 แล้วก็ 2F นะคะ ทำไปจนรอบแถวค่ะ มาเริ่มต้นแถวที่ 6 นะคะ โซ่ 3 โซ่ 3 นะคะ อันนี้จะถือเป็น 1 หลักนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ทำ F ไปอีก1 F นะคะ ในหลักเดิมนี้นะคะ เสร็จแล้วขั้นด้วยโซ่ 1 แล้วก็ทำ F อีก 2 ครั้งนะคะ ลงในหลักเดิมค่ะ สำหรับแถวนี้จะเป็นตัวลายเต็มรูปแบบแล้วนะคะ ลายเขาไม่ยากค่ะ ก็คือลาย 2F โซ่ 1 แล้วก็ 2F แค่นั้นเองค่ะ เป็นตัว V 2 ขานะคะ เสร็จแล้วเราข้ามไปที่ช่องตัว V นะคะ แล้วทำลาย 2F โซ่ 1 แล้วก็ 2F ค่ะ สำหรับลายตัว V นะคะ เราทำทั้งบนหลัก ที่เป็น F เดียวนะคะ แล้วก็บน หลักที่เป็นโซ่ 1 ของกลาง แถว V ของแถวที่ 5 นะคะ ทั้งหมดคือ 24 ชุดนะคะ จะต้องทำตัว V 2 ขาจำนวน 24 ชุด ในแถวที่ 6 ค่ะ ต้องได้ทั้งหมด 24 ชุด เมื่อเสร็จชุดสุดท้ายเราก็เลื่อนห่วง กับหลักโซ่3นะคะ หลักโซ่3ก็เป็นอันจบแถวค่ะ ต่อไปนะคะก่อนที่จะขึ้นแถวใหม่แถวที่7ค่ะ ให้เราทำการเลื่อนห่วงมาก่อน2ครั้งนะคะ เลื่อนห่วงมาก่อน2ครั้งเพื่อให้ลายมาเริ่มต้นที่ตรงกลางหลักตัว V นะคะ ตรงกลางนี้นะคะ แล้วเราก็ถึงเริ่มต้นแถวต่อไปได้เลยค่ะ สำหรับแถวที่7ถึงแถวที่20นะคะ Yaijaaทำความสูงอยู่ที่20แถว เราจะทำเหมือนลายเหมือนแถวที่6นะคะ ก็คือเป็นลาย ตัว V 2ขาไปจนรอบในทุกๆแถวค่ะ รอบละ24ชุดนะคะ สำหรับการถักชิ้นงานในแถวที่6แล้ว ลักษณะของงานจะยังย้วยนิดๆนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ พอแถวที่7เป็นต้นไป ก็จะกลายเป็นทรงกระเป๋า ก็จะหายย้วยค่ะ เราถักมาจนถึงแถวที่20แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการกระเป๋าสูงกว่านี้ก็เพิ่มแถวได้นะคะ แต่ถ้าต้องการใบใหญ่กว่านี้เพื่อนๆต้องเพิ่ม ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ที่ทำลาย F ในแถวแรกนะคะ นี่นะคะ 20 แถวค่ะ ต่อไปก็จะเป็นลายริมค่ะ Yaijaaจะเก็บลายริมกระเป๋าด้วยลาย X นะคะ แล้วก็จะใช้ไหมพรม เหลือเส้นใหญ่สีเดียวนะคะ สีเหลือบจะไม่ใช้นะคะ ต้องการให้เขาเป็นสีพื้นเพื่อมาตัดขอบนะคะ ก็จะถักเป็นลาย X ค่ะ เป็นลาย X 2 แถวนะคะ เริ่มต้นที่แถวแรกนะคะ ในช่องแรกเลยที่เราเลื่อนห่วงเสร็จแล้วเราทำตรงนี้ลงไปที่ 2x เลยนะคะ ในแต่ละช่องค่ะทำ 2x นะคะ แล้วก็ข้ามไปนะคะ ข้ามไปที่ช่องตัว V นะคะ ที่เป็นโซ่1นะคะ ทำ 2x ค่ะ แล้วก็ข้ามไปอีก แล้วก็ข้ามไปนะคะ ทำในช่องนะคะ ทำในช่อง ช่องละ 2x ค่ะ แล้วก็เก็บปลายไหมนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้2เส้น ก็เก็บปลายไหมเส้นที่ไม่ได้ใช้ไปในการถัก พร้อมกับการถัก X ได้เลยนะคะ สำหรับการเลือกใช้ไหมอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆมีวัสดุพร้อม ก็เปลี่ยนแปลงได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เหมือนของ Yaijaa นะคะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ ช่องละ 2x ไปจนรอบนะคะ ทำไปจนครบรอบค่ะ เมื่อมาครบจบหลักสุดท้ายแล้วเราก็เลื่อนห่วงกับ x ที่1นะคะ ถ้าแน่นมากเพื่อนๆก็เปลี่ยนเป็นเข็มหัวเล็กค่ะ เป็นเข็มฝั่งที่เป็นหัวเล็กนะคะ ช่วยนะคะ เลื่อนห่วงนะคะ เสร็จแล้วเราตั้งแถวใหม่ค่ะ ทำแถวที่2นะคะ ทำแถวที่2ด้วยลาย X เหมือนกันในทุกๆหลักค่ะ คราวนี้ก็จะเป็นทุกๆหลักนะคะ จำนวนหลักทั้งหมดในการทำ X นะคะ ก็คือ 96x ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ได้รับชมมาจนถึงตรงนี้นะคะ ถ้ายังไงซาชอบนะคะ กดไลค์ค่ะ Yaijaa ต้องการไลค์นะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Yaijaa พาเพลินนะคะ แล้วก็เพื่อนใหม่ค่ะ ถ้าเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ รบกวนกดติดตามค่ะ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะเมื่อจบ แถวที่2ของลายขอบแล้วนะคะ ก็เลื่อนห่วงกับหลักที่1เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้นะคะ แล้วมานับ จำนวนหลักที่เราจะถักสายกระเป๋าค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าจะใส่ตัวเลขไว้ให้นะคะ ว่านับแล้วก็จะ marker ไว้ยังไงนะคะ เริ่มนับอันนี้เป็นหลักที่1นะคะ แล้วนับมาจำนวนทั้งหมด8หลักนะคะ ก็คือความกว้างของตัว สายกระเป๋านะคะ ก็คือ8หลัก อันนี้เป็นหลัก ช่วงแรกนะคะ ต่อไปนะคะ นับต่อนะคะ นับต่อจากที่เราใส่ marker แล้วนับมาทั้งหมด จำนวน 16 หลักนะคะ 16 หลักค่ะ แต่เราใส่ marker ในหลักที่ 17 นะคะ เราใส่ marker ในหลักที่ 17 เสร็จแล้วนะคะ นับซ้ำนะคะ 1 3 ซ้ำมา 8 นะคะ ก็คือตัวสายนะคะ อันนี้ความกว้างของสายกระเป๋านะคะ ก็คือ 8 หลัก แล้วระหว่างสายก็คือห่างกันที่ 16 หลักนะคะ ก็นับแบบนี้นะคะ เดี๋ยวยายจ๋าใส่ตัวเลขให้นะคะ ในการนับนะคะ ไปจนครบรอบนะคะ ถ้า เรานับครบนะคะ นับถูกต้องนะคะ ใน ช่วงสุดท้ายที่เหลือนะคะ ก็จะต้องเหลือจำนวน 16 หลักนะคะ เมื่อมาชนกับที่เราพักงานไว้นะคะ ทีนี้พอนับครบและใส่ marker ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ให้มาเริ่มต้นถักสายกระเป๋านะคะ เราจะถักด้วยลาย X ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ความกว้างก็คือ 8 หลักนะคะ เราจะถักจากตัวกระเป๋าเลยนะคะ โซ่1เสร็จแล้วก็ถัก X ลงไปในหลักเดิมนะคะ หลักที่1แล้วก็ถักไปอีก7หลักค่ะ จนถึงจุดที่เรามาร์กไว้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ 8 หลักก็ให้โซ่1แล้วพลิกกลับนะคะ เมื่อพลิกกลับเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ถักลาย X ย้อนกลับไปค่ะจำนวน 8x นะคะ เราก็จะถักกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ ด้วยลาย X ความยาวของสายกระเป๋า อยู่ที่ 59 แถวค่ะ เมื่อถักมาครบ 59 แถวนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการถักเชื่อมกับอีก ฝั่งหนึ่งนะคะ ให้เราก่อนที่เราจะไปเชื่อมให้ทำการถักโซ่1แล้วพลิกกลับ แล้วก็ทำ x ไว้ 1x ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ไปที่อีกฝั่งหนึ่งที่เราทำมาร์กไว้นะคะ ให้เราทำการ แทงเข็มลงไปในหลักแรกที่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วเกี่ยว เกี่ยวห่วง ผ่านมานะคะ เสร็จแล้วไปแทงเข็มลงในตรงสายกระเป๋าในหลักที่2ค่ะ แล้วก็ทำ ผ่าน2ห่วง แล้วพักไว้ แล้วกลับมาแทงที่ตัวขอบกระเป๋าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เกี่ยวค่ะ แล้วก็กลับไปแทงลงในหลักที่3นะคะ แล้วก็พันเกี่ยว ปลด2ห่วง แล้วก็พักไว้ ก็ทำไปจนครบ8หลักค่ะ เมื่อ เชื่อมครบ8หลักแล้วนะคะ ก็ให้ทำการตัดปลายไหมแล้วก็ซ่อนปลายไหมไว้ข้างในชิ้นงานให้เรียบร้อยนะคะ ลักษณะที่ได้ก็ออกมาแบบนี้นะคะ เมื่อ ไม่ยากค่ะ เชื่อมต่ออย่างง่ายๆนะคะ ก็ซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วมาดูวิธีขึ้นต้น อีกเส้นหนึ่งนะคะ เราก็จะมาขึ้นอีกจุดหนึ่งที่เรามาร์กไว้นะคะ ก็ให้ ทำการถัก X ลงไปในหลักที่1ค่ะ เราเชื่อมเสร็จแล้วเราก็ถัก X ลงในหลักที่1นะคะ แล้วก็ถักต่อไปค่ะอีก 7x นะคะ พร้อมกับเก็บปลายไหมด้วยนะคะ เก็บปลายไหมในคราวเดียวกับที่ถัก X นี่เลยนะคะ งานชิ้นนี้ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมคะเพื่อนๆนะ ง่ายๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีไหม แบบของ Yaijaa ก็ ปรับเปลี่ยนตามวัสดุที่เรามีนะคะ จะเป็นเชือกฟอกหรือจะเป็นเชือกร่มก็ได้ค่ะ ถ้าใช้เชือกร่มหรือเชือกฟอกเขาก็จะมีความ อยู่ทรงมากกว่าตัวไหมพรมนะคะ ก็แล้วแต่ค่ะ หรือใครมีไหมที่ คิดว่า เก็บไว้นานแล้วนะคะ อยากจะนำมาใช้ ให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็ลองมาจับ Mix and Match ดูค่ะ จับมา ผสมผสานกันเนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นชิ้นงานที่ไม่เหมือนใครนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะสำหรับงานชิ้นนี้ แล้วก็ Yaijaa ฝากคลิปเก่าๆในช่องด้วยนะคะ ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ มีเวลาว่างนะคะ เข้าไปดูคลิปอื่นๆของ Yaijaa นะคะ ตอนนี้ทำไว้เยอะแล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวก็ทำเหมือนกันค่ะ กับเส้นแรกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมค่ะ บ๊ายบายค่ะ